ครับ สวัสดีครับ พบกับช่วงรู้ทันทองมองทันเทรนกับ YLG นะครับ สำหรับวันนี้สถานการณ์การระบาดของโควิด สิบเก้า นะครับ เริ่มกลับมามีสถานการณ์รุนแรงมากยิ่งขึ้น การระบาดของโควิด สิบเก้า โดยเฉพาะสายพันธุ์เดลต้านะครับ ทำให้หลายฝ่ายมีการกลับมาจับตาดู ว่าจะกลับมาส่งผลกระทบต่อภาวะเศรษฐกิจของโลกมากน้อยแค่ไหน เพราะว่าอะไร เพราะว่าการระบาดของโควิด สิบเก้า เริ่มแพร่กระจายไปยังเมืองอู่ฮั่นของจีนนะครับ ซึ่งจีนเองก่อนหน้านี้เนี่ยสามารถควบคุมสถานการณ์การระบาดของโควิด สิบเก้า ได้ค่อนข้างดีนะครับ รวมทั้งหลายเมืองและก็หลายรัฐในฝั่งสหรัฐเลยครับ เริ่มมีสัญญาณของการกลับมาระบาดของโควิด สิบเก้า อีกครั้งหนึ่งนะครับ สัญญาณดังกล่าวถือว่าเป็นปัจจัยตัวหนึ่งครับ ที่กลับเข้ามากระตุ้นทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัย ให้มีสัญญาณของการขยับแล้วก็การปรับตัวขึ้น แต่ก็กลับมาหนุนให้ดอลลาร์ในฐานะสกุลเงินปลอดภัย แล้วก็เป็นสินทรัพย์ที่มีสภาพคล่องที่อยู่ในระดับที่ค่อนข้างสูงนะครับ มีสัญญาณของการขยับแล้วก็การแข็งค่าขึ้นด้วย ดังนั้นเนี่ยแนวโน้มดังกล่าวจะส่งผลต่อทิศทางราคาทองคำอย่างไรนะครับ รวมทั้งมีปัจจัยแวดล้อมอื่นๆ หรือปัจจัยอะไรบ้างที่ยังคงต้องจับตาดูนะครับ จะส่งผลแล้วก็วางกลยุทธ์การลงทุนอย่างไรในวันนี้ เดี๋ยวเรามาจับตาดูกันในคลิปนี้นะครับ เรามาดูภาพรวมการเคลื่อนไหวของตัวราคาทองคำณวันก่อนหน้ากันนะครับ จะได้เห็นการเคลื่อนไหวของทองคำที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้น ทองคำณวันก่อนหน้าเนี่ยมีสัญญาณของการแกว่งตัว แล้วก็มีลักษณะของการเคลื่อนไหวอยู่ในกรอบที่ค่อนข้างจำกัด จะเห็นว่าราคาทองคำเมื่อวานปิดตลาดในแดนลบ เป็นวันที่สามติดต่อกันนะครับ ทั้งนี้เนี่ยราคาอ่อนตัวและย่อตัวลงไม่มาก อ่อนตัวลงมาประมาณ สองจุดสามหนึ่ง เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ แกว่งตัวมีกรอบความกว้างอยู่แค่ เจ็ด เหรียญนะครับ วัดจากระดับสูงสุด หนึ่งพันแปดร้อยสิบสี่ มาถึงโล หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ด เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ ก็ถือการถือว่าเป็นลักษณะของการแกว่งตัวในกรอบแคบมาก ระหว่างวันไม่มีไฮใหม่ครับ เนื่องจากในส่วนของวันที่สองเนี่ยมีไฮบริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยสิบเก้า เมื่อวานวันที่สามก็มีไฮแค่ หนึ่งพันแปดร้อยสิบสี่ นะครับ ส่วนโลเนี่ยวันที่สองมีโลอยู่ หนึ่งพันแปดร้อยห้า เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ เมื่อวานนี้โลอยู่บริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ด เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะครับ ก็ถือว่าเป็นลักษณะของการทรงตัวแล้วก็แกว่งตัวอยู่ในกรอบ อย่างไรก็ตามกองทุน เอส พี ดี อาร์ Gotas วันนี้มีการลดการถือครองทองคำลงประมาณสอง โทษครับ ประมาณ หนึ่งจุดเจ็ดสี่ ตัน รวมๆแล้ว สอง วันทำการติดต่อกันนะครับ กองทุน เอส พี ดี อาร์ Gotas ก็ลดการถือครองทองคำลงประมาณ สาม ตันได้ ก็ทำให้ภาพที่มีการเข้าซื้อมาช่วงปลายสัปดาห์ที่ผ่านมาประมาณ ห้า ตัน เริ่มมีทิศทางและมีโมเมนตัมในเชิงบวกที่ชะลอลงนะครับ ส่วนหนึ่งต้องบอกว่าสถานการณ์การระบาดของโควิด สิบเก้า ที่มีสัญญาณการกลับมาระบาดชัดเจนมากขึ้นนะครับ ในกลุ่มประเทศที่มีการฉีดวัคซีนไปค่อนข้างมาก อย่างเช่นสหรัฐและก็จีนเนี่ยทำให้เกิดความวิตกกังวลต่อภาวะโดยรวมของเศรษฐกิจโลกอีกครั้งหนึ่งนะครับ ทางนี้เนี่ย การระบาดของโควิด สิบเก้า ในฝั่งสหรัฐมีการเปิดเผยครับจาก ซี ดี ซี หรือศูนย์ควบคุมและป้องกันโรคของสหรัฐพบว่าค่าเฉลี่ยใน เจ็ด วันทำการที่ผ่านมาพบผู้ติดเชื้อรายใหม่ในฝั่งสหรัฐถึง เจ็ดหมื่นสองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ รายนะครับซึ่งตัวเลขถือว่าสูงที่สุดเป็นประวัติการณ์ในช่วงฤดูร้อนที่ผ่านมาขณะที่ทางรัฐทางตอนใต้ของสหรัฐอย่างเช่นรัฐฟลอริดา ลุยเซียนา รัฐอาร์คันซอ ก็เผชิญกับการระบาดของโควิด สิบเก้า สายพันธุ์เดลต้าอย่างหนักนะครับทำให้จำนวนผู้เข้ารับรักษาตัวในโรงพยาบาลมีสัญญาณของการปรับตัวเพิ่มสูงขึ้น นอกจากนี้ยังมีผู้ป่วยที่เจ็บป่วยรุนแรงแล้วก็เสียชีวิตปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นแต่ทางการของสหรัฐก็มีการออกมาประกาศหรือมีการออกมาบอกครับว่าจำนวนรัฐในกลุ่มดังกล่าวหรือทางตอนใต้ของสหรัฐเนี่ยเป็นกลุ่มประเทศที่มีการฉีดวัคซีนค่อนข้างน้อยนะครับก็เลยทำให้ในส่วนของการระบาดมีทิศทางค่อนข้างย่ำแย่แล้วก็จำนวนยอดผู้เสียชีวิตเนี่ยอยู่ในระดับที่ค่อนข้างสูงทั้งนี้หากเรามาดูสถานการณ์ในฝั่งจีนหรือในฝั่งเอเชียนะครับพบว่าจีนเองก็เผชิญกับการระบาดของโควิด สิบเก้า อีกครั้งหนึ่งเหมือนกันครับทั้งนี้เนี่ยจีนได้มีการประกาศใช้มาตรการล็อกดาวน์ในพื้นที่บางส่วนในเมืองอู่ฮั่นหลังพบการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า กลับมาอีกครั้งนะครับทั้งนี้จีนเองพบการติดเชื้อของ ผู้ป่วยของโควิด สิบเก้า สายพันธุ์เดลต้าเพิ่มอีกสามรายนะครับ แล้วก็ประชากรในเมืองอู่ฮั่นมีประชากรประมาณ สิบเอ็ด ล้านคนทำให้ทางการจีนเนี่ยมีเร่งปูพรมตรวจ แล้วก็ค้นหาผู้ติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ครับทั้งนี้ในหลายเมืองในฝั่งจีนนะครับมีการกลับเข้าสู่ภาวะล็อกดาวน์หรือการกลับเข้าสู่การปิดเศรษฐกิจอีกครั้ง หลังจาก ในช่วงวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคมที่ผ่านมาหรือประมาณ สอง สัปดาห์ที่ผ่านมาครับจีนเองมีการตรวจพบในส่วนของพนักงานทำความสะอาดที่ท่าอากาศยานของจีน ในมณฑลเจียงซูนะครับ พบว่ามีผู้ติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยจำนวนยอดผู้ติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า อย่างน้อยเนี่ยมีการกระจายตัวออกไปแล้วประมาณ สองร้อย ราย แล้วก็ขยายวงกว้างไปประมาณ หก มณฑลในฝั่งจีนนะครับสถานการณ์ดังกล่าวสะท้อนให้เห็นครับว่าการติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ซึ่งเป็นสายพันธุ์เดลต้าเนี่ยมีการติดเชื้อกันได้อย่างง่ายมากนะครับแล้วก็ไม่มีการแสดงอาการขณะที่ณปัจจุบันเององค์การอนามัยโลก ก็มีการออกมาแสดงถึงความวิตกกังวลต่อประเทศแอฟริกาใต้ที่มีจำนวนยอดผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า เพิ่มสูงขึ้นถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ภายในระยะเวลา หนึ่ง เดือนนะครับเนื่องจากการระบาดของโควิด สิบเก้า สายพันธุ์เดลต้าเนี่ยมีการแพร่ระบาดในประเทศแอฟริกาใต้ในระดับที่ค่อนข้างน่ารุนแรงแล้วก็น่าวิตกกังวลทำให้ ทวีปแอฟริกาใต้ซึ่งมีการฉีดวัคซีนในระดับที่ค่อนข้างน้อยอยู่แล้วมีอัตราการเสียชีวิตและอัตราการเจ็บป่วยอยู่ในภาวะขั้นวิกฤตทีเดียวรวมทั้งการระบาดที่ค่อนข้างรุนแรงนะครับในกลุ่มประเทศแอฟริกาใต้ทำให้เกิดการกลายพันธุ์ของโควิด สิบเก้า สายพันธุ์ใหม่ๆซึ่งแนวโน้มดังกล่าวเนี่ยทำให้เราเห็นอย่างชัดเจนเลยครับว่าการระบาดของโควิด สิบเก้า เนี่ยเริ่มมีการกระจายไปยังหลายประเทศนะครับแล้วก็ แม้ว่าจีนกับสหรัฐซึ่งเป็นประเทศที่มีขนาดเศรษฐกิจขนาดใหญ่ก็ได้รับผลกระทบแล้วก็การระบาดเนี่ยมามีสัญญาณรุนแรงในแอฟริกาใต้ซึ่งเป็นกลุ่มประเทศที่มีการฉีดวัคซีนค่อนข้างน้อยดังนั้นเนี่ยอัตราการเจ็บป่วยอัตราการเสียชีวิตจึงอยู่ในระดับที่ค่อนข้างสูงสถานการณ์ดังกล่าวครับแม้ว่าจะกระตุ้นแรงซื้อทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยให้มีสัญญาณและมีโมเมนตัมที่ชัดเจนหรือมีการขยับขึ้นได้นะครับแต่ก็ต้องบอกเลยว่าไปกระตุ้นในส่วนของตัวดอลลาร์สหรัฐในฐานะสกุลเงินปลอดภัยเหมือนกันนะครับดอลลาร์สหรัฐในฐานะสกุลเงินปลอดภัยเริ่มมีสัญญาณของการแข็งค่าแล้วก็มีการฟื้นตัวขึ้นหลังจากมีการเปิดเผยข้อมูลภาคการผลิตในฝั่งสหรัฐมีที่มีสัญญาณย่ำแย่หรือมีสัญญาณชะลอตัวหรือ drop ตัวลงนะครับทางนี้เนี่ย ดอลลาร์ในช่วงต้นเดือนสิงหาคมเริ่มมีสัญญาณของการ rebound แล้วก็ฟื้นตัวขึ้นซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยเราจะเห็นดอลลาร์มีสัญญาณของการทิ้งตัวแล้วก็มีการปรับฐานลงมานะครับเพราะว่าการที่ประธานเฟดคุณโจโรมพาวเวลยืนยันว่าจะยังคงผ่อนคลายนโยบายการเงินต่อไปทำให้หลายคนเนี่ยลดการถือครองดอลลาร์ลงแล้วก็คาดการณ์ว่าดอลลาร์อาจจะมีสัญญาณของการปรับฐานแล้วก็มีการอ่อนตัวลงแต่ดอลลาร์เริ่มมีสัญญาณของการแข็งค่าแล้วก็ rebound ขึ้นเนื่องจากส่วนหนึ่งเนี่ยเจ้าหน้าที่เฟดบางท่านนะครับเริ่มมีการส่งสัญญาณเกี่ยวกับแนวโน้มให้มีการถอนมาตรการ คิว อี แล้วก็กลับไปมีการขยับหรือปรับตัวขึ้นของดอกเบี้ยในระยะเวลาถัดไปก็เลยทำให้ดอลลาร์เริ่มมีสัญญาณของการแข็งค่าขึ้นนอกจากนี้ดอลลาร์สหรัฐในฐานะสกุลเงินปลอดภัยได้รับแรงหนุนและก็แรงกระตุ้นครับหลังจาก สถานการณ์การระบาดของโควิด สิบเก้า ในหลายประเทศเริ่มมีสัญญาณหรือมีทิศทางที่ย่ำแย่นะครับซึ่งหลายคนมองครับว่าสหรัฐเองเป็นประเทศที่มีการฉีดวัคซีนที่มีประสิทธิภาพโดยเฉพาะไฟเซอร์และก็โมเดอร์นาที่เป็นวัคซีนของ เอ็ม อาร์ เอ็น เอ นะครับดังนั้นการระบาดของโควิด สิบเก้า ที่มีการกระจายตัวไปยังกลุ่มประเทศอื่นๆทำให้หลายคนวิตกกังวลครับว่า ภาวะเศรษฐกิจโดยรวมหรือทิศทางของตัวสกุลเงินของกลุ่มประเทศอื่นๆนะครับอาจจะมีสัญญาณของการ ปรับฐานและอ่อนตัวลงได้มากกว่าทิศทางของดอลลาร์สหรัฐนะครับดังนั้นแล้ว ทิศทางการระบาดของโควิด สิบเก้า ที่กระจายไปยังกลุ่มประเทศอื่นๆโดยเฉพาะในฝั่งเอเชียทำให้ดอลลาร์ในฐานะสกุลเงินปลอดภัยได้รับแรงหนุนและก็แรงกระตุ้นขยับกลับขึ้นมานะครับเพราะว่ามีการประเมินว่า ประสิทธิภาพของวัคซีนในฝั่งของทางฝั่งสหรัฐน่าจะมีประสิทธิภาพมากกว่ากลุ่มประเทศอื่นๆนอกจากนี้ดอลลาร์ในช่วงสั้นก็ได้รับแรงหนุนครับจากการเปิดเผยยอดสั่งซื้อภาคโรงงานที่มีสัญญาณดีเกินคาดนะครับแม้ว่าสถานการณ์การระบาดของโควิด สิบเก้า จะเริ่มส่งผลกระทบต่อภาคอุตสาหกรรมแต่ว่าภาคโรงงานก็ดูเหมือนว่าจะยังคงไม่ได้รับผลกระทบจากปัจจัยและก็ประเด็นดังกล่าวนะครับก็เลยทำให้ดอลลาร์เนี่ยเริ่มมีสัญญาณของการฟื้นตัวแล้วก็แข็งค่าขึ้น นอกจากนี้การเปิดเผยผลประกอบการของบริษัทจดทะเบียนในฝั่งสหรัฐก็ไปกระตุ้นการลงทุนในตลาดหุ้นสหรัฐนะครับก็เลยทำให้ทิศทางของดอลลาร์สหรัฐเนี่ยมีสัญญาณของการขยับแล้วก็ปรับตัวขึ้นสอดคล้องกับดัชนีเฉลี่ยอุตสาหกรรมดาวโจนส์ที่มีการฟื้นตัวหรือกลับมาบวกได้ สองร้อยเจ็ดสิบแปด จุดเมื่อวานนี้นะครับก็เลยทำให้ราคาทองคำขยับแล้วก็ปรับตัวขึ้นได้ไม่ไกล อย่างไรก็ตามนะครับต้องบอกว่ามีเจ้าหน้าที่เฟดสองท่านเมื่อคืนนี้นะครับมีการออกมาแสดงความเห็นต่อสถานการณ์ภาคแรงงานและก็การระบาดของโควิด สิบเก้า นะครับทางนี้เนี่ยนางมิเชลโบแมนหนึ่งในผู้ว่าการของธนาคารกลางสหรัฐมีการกล่าวว่าตลาดแรงงานจะใช้เวลาในการฟื้นตัวหลังจากได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า นะครับดังนั้นเฟดจึงจำเป็นต้องดำเนินมาตรการมากกว่านี้เพื่อประคับประคองเศรษฐกิจนะครับผู้ว่าการ ธนาคารกลางสหรัฐคุณมิเชลโบแมนเนี่ยก็ยังสนับสนุนให้เฟดผ่อนคลายนโยบายการเงินต่อนะครับขณะที่นางแมรี่เดลี่ประธานเฟดซานฟรานซิสโกนะครับมีการออกมาเรียกร้องครับว่านายจ้างในฝั่งสหรัฐเนี่ยมีการออกมาบอกว่าหาคนงานได้ยากแต่ก็กลับพบว่ามีจำนวนยอดผู้ตกงานในระบบเศรษฐกิจเนี่ยอีกประมาณสิบล้านคนนะครับซึ่งชาวอเมริกันเนี่ยอยู่นอกระบบตลาดแรงงานค่อนข้างมากก็สะท้อนให้เห็นว่าภาวะตลาดแรงงานที่มีสัญญาณหาแรงงานได้น้อยหรือหาแรงงานได้อย่างยากลำบากเนี่ยไม่ใช่ภาวะตลาดแรงงานที่ตึงตัวหรือว่าความต้องการแรงงานที่ปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นจริงๆนะครับประเด็นดังกล่าวก็สะท้อนให้เห็นครับว่าแม้ว่าจะมีมุมมองต่อภาวะเศรษฐกิจในฝั่งสหรัฐที่มีสัญญาณของการฟื้นตัวและก็ดีขึ้นแต่ก็ยังพบว่าการจ้างงานในระบบเศรษฐกิจเนี่ยก็ยังไม่ได้มีสัญญาณของการแข็งแกร่งหรือฟื้นตัวอย่างเต็มที่นะครับปัจจัยดังกล่าวก็เลยทำให้ทิศทางหรือโมเมนตัมของตัวดอลลาร์เนี่ย มีสัญญาณของการขยับแล้วก็ปรับตัวขึ้นได้ไม่ไกลนะครับเพื่อรอดูท่าทีแล้วก็ดูทิศทางโมเมนตัมของเอ่อโดยรวมต่อภาวะเศรษฐกิจในฝั่งสหรัฐแล้วก็สถานการณ์การระบาดของโควิด สิบเก้า ในระยะถัดๆไปนะครับ เอ่อทั้งนี้นะครับต้องบอกว่าในส่วนของ แนวโน้มและโมเมนตัมของตัวราคาทองคำเรายังมองว่าทิศทางและโมเมนตัมของตัวราคาเนี่ยยังมีรูปแบบแล้วก็การเคลื่อนไหวในทิศทาง sideway up นะครับทั้งนี้ราคาทองคำพยายามทรงๆตัวรักษาระดับเอาไว้นะครับซึ่งหากราคาเนี่ยยังเคลื่อนไหวแล้วก็ทรงตัวอยู่ในระดับที่ค่อนข้างสูงได้นะครับเรามองว่าราคาทองคำเนี่ยยังมีโอกาสขยับแล้วก็ปรับตัวขึ้นในระยะสั้นเลยครับให้จับตาดูในส่วนของแนวรับ หนึ่งพันแปดร้อยสาม เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์เป็นกรอบแล้วก็เป็น channel ของทิศทางขาขึ้นเอาโทษครับของทิศทาง sideway up นะครับถ้าราคายังทรงตัวและยืนเหนือระดับดังกล่าวได้มีลุ้นที่ราคาจะค่อยๆไต่ระดับแล้วก็ขยับขึ้นไปทดสอบในส่วนของกรอบหรือ channel ด้านบนในโซน หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบห้า หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบสาม เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะครับก็ยังเน้นเป็นลักษณะของการเข้าซื้อเล่นสั้นครับ หากคิดเป็นราคาทองคำแท่ง เก้าสิบหกจุดห้า ในราคาเงินบาทนะครับจะอยู่ที่ สองหมื่นแปดพันสองร้อย บาทต่อบาททองคำต้องบอกว่าแม้ว่าทองคำต่างประเทศจะทรงๆตัวหรือมีการอ่อนตัวลงเล็กน้อยเมื่อวานนี้นะครับแต่ทองคำแท่งในประเทศเนี่ยก็ได้รับอานิสงส์จากค่าเงินบาทที่อ่อนค่าขึ้นมานะครับค่าเงินบาทมีการทะลุระดับ สามสิบสาม บาทต่อดอลลาร์ขึ้นมาแล้วนะครับก็เลยทำให้ราคาทองคำแท่งในประเทศเนี่ยขยับหรือบวกขึ้นมาได้ประมาณ ห้าสิบ บาทต่อบาททองคำนะครับในส่วนของแนวต้านหรือเป้าหมายในการทำกำไรนะครับ หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบสาม เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ก็ประเมินเอาไว้ที่ระดับ สองหมื่นแปดพันเจ็ดร้อย บาทต่อบาททองคำนะครับแล้วก็ต้านถัดไปประเมินไว้บริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบห้า เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์หรือ สองหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาทต่อบาททองคำครับถ้ามาดูในส่วนของฝั่ง จี โอ ยู ยี่สิบเอ็ด หรือ Go Online ในฝั่งตลาด ที เฟก นะครับพรีเมียมหรือส่วนต่างกับ Gold Spot อยู่ด้วยกันมีส่วนต่างประมาณ สอง เหรียญแนวรับเป็นจุดเข้าซื้อก็จะอยู่บริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยห้า เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์แล้วก็เป็นจุด stop loss สำหรับสถานะซื้อนะครับในส่วนของ แนวต้านประเมินไว้บริเวณที่ หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบห้า ครับแต่ถ้าผ่านได้ก็ลุ้นถือทองคำต่อไปรอขึ้นทดสอบต้านถัดไปบริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบเจ็ด เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะครับแนวโน้มและโมเมนตัมเนี่ยยังมองว่าอาจจะยังคงมีโอกาสขยับแล้วก็ปรับตัวขึ้นได้นะครับแต่ก็ยังมีความไม่ชัดเจน เอ่อเกี่ยวกับในส่วนของการเปิดเผยหรือทิศทางตัวเลขเศรษฐกิจในฝั่งสหรัฐนะครับซึ่งยังคงเป็นปัจจัยที่นักลงทุนยังคงต้องตามดูแล้วก็การเปิดเผยตัวเลขเศรษฐกิจในฝั่งสหรัฐที่จะมีการทยอยประกาศออกมาในสัปดาห์นี้ก็ยังมีตัวเลขสำคัญหลายตัวนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวเลขการจ้างงานภาคเอกชนจาก เอ ดี พี หรือว่าตัวเลขการจ้างงานนอกภาคการเกษตรในฝั่งสหรัฐนะครับก็จะมี เป็นปัจจัยที่ชี้นำในส่วนของการลงทุนในฝั่งทองคำได้นะครับ มาดูทิศทางตลาดหุ้นของไทยหน่อยดีกว่าครับ วันนี้เองต้องบอกเลยว่าทิศทางตลาดหุ้นไทยอาจจะได้รับผลกระทบจากสถานการณ์การระบาดของโควิด สิบเก้า ซึ่งจำนวนยอดผู้ติดเชื้อใหม่สำหรับวันนี้นะครับทะยานขึ้นทำระดับสูงสุดครั้งใหม่ โดยผู้ติดเชื้อใหม่รายวันเพิ่มสูงขึ้นถึง สองหมื่นสองร้อย รายนะครับ ยอดผู้เสียชีวิตเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบแปด รายนะครับ ซึ่งสถานการณ์การระบาดของโควิด สิบเก้า ในประเทศน่าวิตกกังวลทีเดียวครับ ย้อนไปหลังจากนี้ หนึ่ง เดือนนะครับ ในวันที่ สี่ กรกฎาคม ตัวเลขผู้ติดเชื้อเนี่ยอยู่ที่ระดับ ห้าพันเก้าร้อยสิบหก รายนะครับ แต่ณปัจจุบันเนี่ยผ่านมา หนึ่ง เดือนก็คือวันที่ สี่ สิงหาคม จำนวนยอดผู้ติดเชื้อทะยานขึ้นเกือบ สี่ เท่าตัวมาอยู่ที่ระดับ สองหมื่นสองร้อย รายต่อวันนะครับ อันนี้เป็นผู้ติดเชื้อรายใหม่นะครับ ขณะที่ ผู้ป่วยรักษาหายกลับมาบ้าน กลับบ้านได้เนี่ยอยู่ที่ระดับ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า รายนะครับ ซึ่งเราเริ่มเห็นจำนวนยอดผู้ติดเชื้อรายใหม่กับผู้ป่วย กลับบ้านได้เนี่ยเริ่มมีตัวเลขที่ฉีกห่างออกจากกันนะครับ ก็จะทำให้ระบบสาธารณสุขของไทยเองเนี่ยยังเผชิญกับภาวะวิกฤตนะครับ แล้วก็สถานการณ์การระบาดของโควิด สิบเก้า ในกรุงเทพก็มีการออกมาเปิดเผยจากหน่วยงานทางด้านสาธารณสุขว่าเตียงแล้วก็ระบบสาธารณสุขในฝั่งกรุงเทพเนี่ยยังเข้าขั้นวิกฤตหรือว่าเตียงเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแนวโน้มดังกล่าวยังทำให้การระบาดของโควิด สิบเก้า ยังคงกดดันการขยายตัวของเศรษฐกิจของไทยอยู่นะครับ แล้วก็ แนวโน้มดังกล่าวเนี่ยอาจจะกลับมาเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่ทำให้ดัชนีตลาดหุ้นของไทยเองขยับหรือฟื้นตัวขึ้นได้ในระดับที่ค่อนข้างจำกัด อย่างไรก็ตามนะครับ ในช่วงเดือนสิงหาคมช่วงประมาณกลางเดือนเนี่ยจะมีการอภิปรายไม่ไว้วางใจ แล้วก็คาดการณ์ว่าอาจจะมีการปรับในส่วนของคณะรัฐมนตรีนะครับ ซึ่งปัจจัยและก็ประเด็นดังกล่าวเนี่ยทำให้นักลงทุนจับตาดูครับว่าถ้ามีการปรับในส่วนของคณะรัฐมนตรีจริง หรือมีการอภิปรายไม่ไว้วางใจจริงนะครับ จะมีการเปลี่ยนแปลงในส่วนของชุดทำงานหรือชุดบริหาร ในส่วนของภาวะเศรษฐกิจหรือว่ากระทรวงหรือกรมต่างๆหรือเปล่านะครับ ซึ่งก็อาจจะทำให้แนวโน้มหรือสถานการณ์ภาวะเศรษฐกิจโดยรวม แล้วก็สถานการณ์การระบาดของโควิด สิบเก้า เนี่ยมีสัญญาณดีขึ้นหรือเปล่านะครับ ก็เป็นสิ่งที่ตลาดจับตาดูอยู่ในระยะถัดไปนะครับ ก็เลยเริ่มเห็นในส่วนของแรงซื้อและก็การ rebound ขึ้นมาของตัว เซ็ต ห้าสิบ Index Future ในประเทศในช่วงวันนี้นะครับ แต่อย่างไรก็ตามนะครับ ด้วยแนวโน้มและโมเมนตัมของตัว เอส ห้าสิบ ยู ยี่สิบเอ็ด เนี่ยอาจจะยังคงได้รับผลกระทบจากแรงกดดันจากตลาดหุ้นในภูมิภาคในช่วงเช้าวันนี้นะครับ ตลาดหุ้น ในภูมิภาคเอเชียโดยเฉพาะในฝั่งจีนแล้วก็ฮ่องกงยังคงได้รับผลกระทบจากแนวโน้มที่ทางการจีนยังคงใช้มาตรการการคุมเข้มหรือควบคุมบริษัทเทคโนโลยีขนาดใหญ่นะครับรวมทั้งการระบาดของโควิด สิบเก้า ในสายโดยเฉพาะสายพันธุ์เดลต้าที่กลับเข้าไประบาดในฝั่งจีนนะครับทำให้ทิศทางตลาดหุ้นในภูมิภาคเอเชียเนี่ยยังคงได้รับแรงกดดันแล้วก็มีสัญญาณของการปรับฐานแล้วก็อ่อนตัวลงนะครับ ทั้งนี้เนี่ยหากมาดูในส่วนของการเปิดสถานะในฝั่งของนักลงทุนต่างชาติเมื่อวานนี้เราพบว่าตัวการที่ดัชนี rebound แล้วก็ฟื้นตัวขึ้นมาได้เนี่ยส่วนหนึ่งมาจากการที่นักลงทุนต่างชาติเข้ามาเปิด long สุทธิในตัว เซ็ต ห้าสิบ เนี่ย Futures ถึง หนึ่งหมื่นห้าสิบหก สัญญานะครับแต่กลุ่มสถาบันยังเป็นลักษณะของการขายสุทธิอยู่ขณะที่ถ้าไปดูในตลาดหุ้นนะครับพบว่านักลงทุนต่างชาติเมื่อวานนี้ก็กลับเข้ามาสุทธิซื้อสุทธิในฝั่งตลาดหุ้นแต่ไม่มากครับ ยี่สิบสี่จุดเก้าห้า ล้านบาทแล้วก็กลุ่มสถาบันเนี่ยเข้ามาซื้อสุทธิในฝั่งตลาดหุ้น แปดร้อยยี่สิบสองจุดสองสาม ล้านบาทนะครับก็อาจจะสะท้อนให้เห็นถึงภาพรวมการลงทุนจากกลุ่มสถาบันและก็นักลงทุนต่างชาติในระยะนี้ได้เหมือนกันนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับดัชนีโดยภาพรวมแม้ว่าจะฟื้นตัวแล้วก็ rebound ขึ้นมายังมีลักษณะของการแกว่งตัวในกรอบแคบในทิศทางขาลงนะครับให้จับตาดูแนวต้านสำคัญซึ่งเป็นกรอบหรือเป็น channel ของทิศทางขาลงบริเวณ เก้าร้อยสิบแปด จุดนะครับก่อนหน้านี้เราให้ เก้าร้อยยี่สิบ เป็นกรอบแล้วก็ channel แต่เนื่องจากกราฟเนี่ยมีความชันที่มีโมเมนตัมในลักษณะของการเฉียงลงหรือหรือปรับตัวลดลงนะครับแนวต้านก็จะถูกลดลงมาถ้าไม่ผ่าน YLG ยังแนะนำเปิดสถานะขายที่ระดับดังกล่าวนะครับให้ stop loss แล้วก็ตัดขาดทุน ถ้าเกิดผ่านหรือยืนเหนือระดับดังกล่าวได้นะครับทางนี้หากดัชนีอ่อนตัวและย่อตัวลงมาให้ดูที่แนวรับระดับ เก้าร้อยสาม เก้าร้อยสอง นะครับ เก้าร้อยสาม เนี่ยเป็นโลของเดือนพฤษภาคมครับ เก้าร้อยสอง เป็นโลของรอบนี้ที่ดัชนีปรับฐานและอ่อนตัวลงมานะครับถ้ายืนอยู่ได้ก็เป็นลักษณะของการทยอยปิดสถานะขายทำกำไรครับแต่ว่าถ้ายืนไม่ได้เนี่ยก็ถือสถานะขายต่อไปรอปิดสถานะที่แนวรับถัดไปบริเวณ แปดร้อยเก้าสิบหก จุดนะครับยังเน้นเป็นลักษณะของการเล่นสั้นจากการแกว่งตัวในทิศทางขาลงนะครับ มาดู Single Stock Future ครับวันนี้ YLG แนะนำในส่วนของหุ้น ตัว Single Stock Future ในส่วนของตัวบ้านปูนะครับบริษัทบ้านปูจำกัดมหาชนดำเนินธุรกิจ เกี่ยวกับถ่านหินธุรกิจไฟฟ้าแล้วก็พลังงานที่ครบวงจรนะครับมีการลงทุนทั้งในแล้วก็ต่างประเทศนะครับทั้งนี้เนี่ยบ้านปูมีข่าวที่เพิ่มทุนแล้วก็มีการออกหุ้นกู้นะครับซึ่ง มีการเปิดเผยออกมาว่าการเพิ่มทุนหรือการระดมทุนเนี่ย จะนำเงินที่เพิ่มได้หรือเพิ่มทุนได้เนี่ยประมาณ สามจุดหนึ่งเจ็ด หมื่นล้านบาทนะครับไปรองรับการลงทุนพลังงานสะอาดตามกลยุทธ์ Greener Smarter ในช่วง ห้า ปีถัดต่อจากนี้นะครับก็น่าจะนำเงินไปลงทุนในออสเตรเลียสหรัฐจีนเวียดนามแล้วก็ญี่ปุ่นในส่วนของ สัดส่วนของรายได้ ที่คาดการณ์นะครับจากพลังงานอากาศพลังงานสะอาดในอนาคตน่าจะเติบโตถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีกำลังการผลิตไฟฟ้ารวมอยู่ที่ หกพันหนึ่งร้อย เมกะวัตต์นะครับทั้งนี้เนี่ยธุรกิจถ่านหินก็น่าจะมีแนวโน้มที่ให้ผลประกอบการหรือผลตอบแทนในช่วง quarter สามเอ่อ quarter ที่สองมีทิศทางที่สดใสมากยิ่งขึ้นนะครับหลังจากราคาถ่านหินมีการปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นแล้วก็แนวโน้มผลประกอบการของตัวบ้านปูก็น่าจะพลิกกลับมามีกำไรในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ได้นะครับจากแนวโน้มราคาถ่านหินที่มีสัญญาณของการปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นนอกนี้การระดมทุนเพิ่มไม่ว่าจะเป็นการออกหุ้นกู้หรือว่าจะเป็น ลักษณะเอ่อ ของการร่วมทุนต่างๆกับบริษัทต่างๆนะครับก็น่าจะทำให้ผลประกอบการของบ้านปูในอนาคตเนี่ยมีแนวโน้มที่เติบโตและสดใสมากยิ่งขึ้นรวมทั้งกระแสเงินสดในมือเนี่ยปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นนะครับแนวโน้มดังกล่าวน่าจะทำให้ทิศทางและโมเมนตัมของหุ้นบ้านปูเนี่ยมีสัญญาณแล้วก็มีทิศทางรูปแบบในลักษณะของการแกว่งตัวในทิศทางค่อยๆขยับแล้วก็ปรับตัวขึ้นได้นะครับทั้งนี้เนี่ยแนะนำว่าอาจจะเปิด long position ในส่วนของตัวบ้านปู ยู สองหนึ่ง ถ้า ตัวบ้านปูราคาหุ้นบ้านปูอ่อนตัวและย่อตัวลงมาไม่หลุดระดับ สิบสามบาทสิบสตางค์นะครับมีลุ้นที่จะได้เห็นการขยับแล้วก็การปรับตัวขึ้นต่อที่แนวต้านระดับ สิบสี่บาทเจ็ดสิบ ถึงระดับ สิบห้าบาทหกสิบสตางค์ในอนาคตนะครับแต่ว่าถ้าเกิดหลุดแนวรับแรกจะมีแนวรับสำคัญที่ไม่ควรหลุดก็เป็นกรอบหรือ channel ด้านล่างของทิศทางการแกว่งตัวนี้ทิศทางที่ค่อยๆขยับขึ้นที่ระดับ สิบสองบาทสี่สิบสตางค์นะครับให้จุดดังกล่าวเนี่ยเป็นจุดเข้าซื้อ ถัวเฉลี่ยแล้วก็เป็นจุด stop loss แล้วก็ตัดขาดทุนด้วยนะครับถ้าไม่หลุดแนวโน้มก็ยังมีโอกาสแกว่งตัวแล้วก็ขยับแล้วก็ปรับตัวขึ้นได้ต่อนะครับก็เป็นลักษณะของการลงทุนระยะสั้นในช่วงนี้ครับก็จะได้เป็นลักษณะของการกระจายพอร์ตการลงทุนมาลงทุนนอกจากทองคำแล้วก็จะเป็นในส่วนของตัว เซ็ต ห้าสิบ Index Future Single Stock Future ด้วยนะครับก็จะเป็นวิธีการ Asset Allocation หรือการปรับพอร์ตหรือการกระจายลงทุนไปยังพอร์ตต่างๆของนักลงทุนครับช่วงนี้นะครับในส่วนของ YLG ก็ยังมีโปรโมชั่นดีๆเช่นเดิมครับถ้าเป็นฝั่งในส่วนของทองคำแท่งตอนนี้วางเงินประกันขั้นต่ำ ห้าหมื่น บาทซื้อขายทองคำแท่ง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ได้สูงสุด หนึ่งกิโลนะครับทองคำแท่ง เก้าสิบหกจุดห้า สูงสุดได้ถึง หกสิบ บาทนะครับถ้าสนใจลงทุนกับ YLG Bullion ก็โทร ศูนย์ สอง หก แปด เจ็ด เก้า แปด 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 ในฝั่งของตลาดอนุพันธ์หรือตลาด ที เฟก นะครับ ตอนนี้ก็มีการลดค่าธรรมเนียมการซื้อขายลงตั้งแต่สัญญาแรกแล้วก็สูงสุด แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เอ่อ ถ้าเป็น เซ็ต ห้าสิบ Index Future ค่าธรรมเนียมการซื้อขายลดลงมาเหลือเพียงแค่ สิบห้า บาทนะครับ ตัว Gold Online Future ค่าธรรมเนียมการซื้อขายเหลือเพียงแค่ สี่สิบ บาทต่อสัญญา แล้วก็ Single Stock Future ค่าธรรมเนียมเหลือเพียงแค่ ศูนย์จุดศูนย์เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ทางนี้ก็รับสิทธิ์ ลดค่าธรรมเนียมการซื้อขายลงตั้งแต่สัญญาแรกนะครับ ถ้าสนใจก็โทร ศูนย์ สอง หก แปด เจ็ด เก้า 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 จะทัก inbox เข้ามาก็ได้ หรือจะทักไลน์เข้ามาก็ได้นะครับ โดยการสแกน คิว อาร์ Code ที่หน้าจอนะครับ ครับ ก็สำหรับในส่วนของวันนี้มีการเปิดเผยข้อมูลแล้วก็ตัวเลขเศรษฐกิจหลายตัวเลยนะครับ ตัวเลขเศรษฐกิจในไทยเนี่ยจะเป็นการประชุมของคณะกรรมการนโยบายการเงินหรือกนง.มีการคาดการณ์ครับว่าอาจจะมีการตรึงอัตราดอกเบี้ยนโยบายไว้ที่ระดับ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ตามเดิมนะครับ อย่างไรก็ตามยังมีการเปิดเผยข้อมูลเศรษฐกิจในฝั่งสหรัฐนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวเลขการจ้างงานภาคเอกชนจาก เอ ดี พี ดัชนีผู้จัดการฝ่ายจัดซื้อภาคบริการขั้นสุดท้าย แล้วก็ ไอ เอส เอ็ม จะเปิดเผยดัชนี พี เอ็ม ไอ ภาคการบริการนะครับ ตัวเลขในฝั่งสหรัฐที่เป็นไฮไลท์สำหรับคืนนี้มี สอง ตัวนะครับ ก็คือ เอ ดี พี เป็นการจ้างงานภาคเอกชน จะสะท้อนให้เห็นถึงทิศทางการจ้างงานในฝั่งสหรัฐ ใน เอ่อ จะเป็นการสะท้อนให้เห็นถึงแนวโน้มการเปิดเผยตัวเลขการจ้างงานนอกภาคการเกษตรที่จะมีการเปิดเผยในวันศุกร์ได้ด้วยเหมือนกันนะครับ แล้วก็ช่วง สามทุ่ม ไอ เอส เอ็ม จะเปิดเผย พี เอ็ม ไอ ภาคบริการประจำเดือนกรกฎาคม ทั้งนี้เนี่ย ไอ เอส เอ็ม เคยเปิดเผยตัว พี เอ็ม ไอ ภาคการผลิตที่มีสัญญาณของการย่ำแย่หรือมีการชะลอตัวลงไปแล้วนะครับ แต่ถ้ามีการเปิดเผยในส่วนของตัว พี เอ็ม ไอ ของภาคบริการที่มีสัญญาณของการชะลอตัวหรือ drop ตัวลงตามไปด้วยนะครับ เราก็มองว่าปัจจัยดังกล่าวเนี่ยอาจจะกลับมากดดันให้ดอลลาร์อ่อนค่าลงแล้วก็กลับมาเป็นปัจจัยกระตุ้นและหนุนให้ราคาทองคำมีโอกาสขยับแล้วก็ปรับตัวขึ้นได้เหมือนกันนะครับ ดังนั้นก็อาจจะใช้ในส่วนของการเปิดเผยตัวเลขเศรษฐกิจต่างๆ เพื่อเป็นปัจจัยในส่วนของการขับเคลื่อนในการลงทุนสำหรับวันนี้นะครับ ก็สำหรับเนื้อหาของ YLG สำหรับวันนี้มีประมาณเท่านี้นะครับ ยังไงก็ขอให้โชคดีในการลงทุนครับ แล้วก็มีสติในการใช้ชีวิตณปัจจุบันนะครับ จะยืนจะเดินจะนั่งจะนอนจะจับหน้าตาอะไรก็ต้องมีสติ ไม่นำมือที่มีเชื้อโรคเนี่ยมาแตะหน้าแตะตาหรือนำเอ่อเข้าไปทำให้เรามีความเสี่ยงจากการติดโควิด สิบเก้า นะครับ รวมทั้งก็อาจจะลองสำรวจจิตใจดูนะครับว่าเรามีความเครียดต่อสถานการณ์การระบาดของโควิด สิบเก้า ณ ปัจจุบันหรือเปล่า ถ้ามีความเครียดเนี่ยก็อาจจะต้องหากิจกรรมอื่นๆทำเพื่อเป็นการลดความเครียดลงนะครับ ยังไงก็ ขอให้ทุกคนมีความสุขในการลงทุนแล้วก็มีความสบายใจอยู่รอดปลอดภัยจากสถานการณ์การระบาดของโควิด สิบเก้า ณ ปัจจุบันครับ ยังไงก็ขอขอบคุณครับ สวัสดีครับ